ร่วมสนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง Music Box เพลงฮิตที่คิดถึง สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 0923524446 จ้วจ้าสตูดิโอปล่อยศิลปินน้องใหม่ป้ายแดงชื่อว่าน้องเพลงรมิดา ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาแถมปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วด้วยค่ะ ชื่อเพลงว่าแค่ห้วงเวลาหนึ่ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสาวน้อยคนนี้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรมิดาแก้วเสถียร ชื่อเล่นชื่อน้องเพลง อายุ 14 ปีค่ะ อยู่จังหวัดสกลนครค่ะ น้องเพลงนะคะก็มีซิงเกิลผลงานเพลงของน้องเพลงนะคะ ชื่อเพลงว่าแค่ห้วงเวลาหนึ่งนะคะ
อโทษที่ทักหา ขอโทษที่โทรไป น้องบ่ได้ตั้งใจ ให้อ้ายกับเขามีปัญหา
ก็สำหรับที่มาที่ไปนะคะ แต่ก่อนนะคะน้องเพลงนะคะก็เคยทำค่ายเพลงนะคะ กับคุณพ่อของน้องเพลงนะคะ ซึ่งคุณพ่อของน้องเพลงนะคะ ก็เคยเป็น อาจารย์สอนวิชาดนตรีนะคะ น้องเพลงก็ชื่นชอบผลงานเพลง แนวอินดี้นะคะ ของพี่กระต่ายพรรณนิภาค่ะ แล้วน้องเพลงก็เลยส่งผลงานไปให้ท่านอาจารย์ไพบูลย์นะคะ แล้วก็อาจารย์ไพบูลย์ก็ได้ชื่นชอบผลงานเพลงของน้องเพลงค่ะ ก็เลย รับหนูเข้าไปอยู่ในค่ายนะคะ เป็นศิลปินน้องใหม่ค่ายจ้วดจ้าดสตูดิโอค่ะ หนูก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาอยู่กับศิลปินไอดอลของน้องเพลงนั่นเองนะคะนอนไม่หลับ3 คืนเลยค่ะ เพลงแค่ห้วงเวลาหนึ่งนะคะ ก็เป็นเพลงแนวอกหักอกหักเศร้าๆนะคะ
ขอโทษที่ทักหา
ก็ความหมายของเพลงนะคะ
ขอโทษที่โทรไป
ก็เป็นแบบว่า ใจเรานี่ยังคิดถึง
น้องบ่ได้ตั้งใจ
คนรักหรือว่ายังคิดถึงแฟนเก่าอยู่นะคะ
ให้อ้ายกับเขามีปัญหา
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้คิดถึงเราถึงแม้ว่าเขาจะมีคนใหม่ไปแล้วค่ะแต่เราก็ยังแอบส่องเฟซหรือว่า
ก็แค่ในบางครั้ง ถูกเศษความหลังพัดเข้าตา
ยังแอบดูหรือว่ายังแอบติดต่อเขาอยู่สุดท้ายก็คนที่เจ็บคือเราค่ะเพลงนี้ก็ร้องไม่ยากนะคะ
เพียงแค่
เพราะว่าน้องเพลงนะคะก็มีประสบการณ์นะคะ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงกึ่งสตริงลูกทุ่งอินดี้นะคะ ซึ่งหนูก็เคยร้องเพลงสตริงมาก่อนนะคะหนูชอบการเรียบเรียงดนตรีนะคะ ฟังแล้วลงตัวสบายๆค่ะ สามารถติดตามน้องเพลงได้ที่ Facebook เพลงรมิดา แล้วก็ TikTok น้องเพลงนะคะ เพลงรมิดาค่ะ ยังไงนะคะ น้องเพลงก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะคะ เพลงแค่ห้วงเวลาหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเพลงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โทษที่ทักหา
ไปค่ะไปกดชมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเพลงกันเยอะๆนะคะ
ขอโทษที่โทรไป
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง
น้องบ่ได้ตั้งใจ ให้อ้ายกับเขามีปัญห
ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
บางครั้ง
นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย